สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมขั้นตอนในการผ่าเครื่อง นะครับเราเรียกตามภาษาช่างทั่วไปนะผ่าเครื่อง อ่าอันเนี้ยเป็นเครื่องของรถยามาฮ่า อ่า MIO อะมอเล่หรือก็คือเครื่องตัวเดียวกับนูโว MIO ฟิโน ที่เป็นตัวหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ อ่าเดี๋ยวครูแจ้งนะว่ารถคันเนี้ย มันเป็นรถที่เขาเหมือนกับเขาบริจาคให้มานะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์บางส่วนเนี่ยมันจะมีมาไม่ครบ ครูก็จะว่าไปตามที่มันมีแล้วครูก็จะบอกด้วยว่าอันเนี้ย อะไรมันหายไปอะไรมันไม่ถูกต้อง คิดง่ายๆว่าเสมือนท่านไปซื้อรถมือสองมา เราไม่รู้หรอกว่าอะไรอะไรมันครบหรือมันไม่ครบนะครับโดยคันเนี้ยตอนที่ได้มาเนี่ย แกนสตาร์ทขาสตาร์ทมีแต่เขาใส่ไอตัวแกนสตาร์ทหรือเฟืองสตาร์ทเนี่ยมาไม่ถูกรุ่นไม่ตรงรุ่น ซึ่งตรงเนี้ยคือครูให้โจเนี่ยเขาถอดออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงไอ้ตรงฝาตรงเนี้ยคือเราก็แค่ทำไมครับถอดออกมาเราไม่ได้มาสอนเรื่องแกะไอ้ตัวสตาร์ทเท้าให้ท่านผู้ชมเข้าใจอย่างนี้นะครับ โดยในการผ่าเครื่องตัวเนี้ยครูจะแยกเป็นสี่คลิปก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย เครื่องยนต์ฝั่งขวา เครื่องยนต์ส่วนบนแล้วก็เครื่องยนต์ส่วนกลางนะเพราะนั้นเกิดท่านใดที่ใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่แล้วอยากจะทำเองเนี่ยก็ติดตามชมให้ครบ โดยทางเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่ท่านก็รู้และทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ครูก็คือขอมาเริ่มต้นให้มันครบสี่ อี พี นะจะได้เข้าใจกันแต่ทีแรกก่อนนะครับ ในการผ่าเครื่องเนี่ยนะครับตรงเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายเนี่ย คือเราสามารถรื้อตั้งแต่ตอนมันอยู่ในรถได้เลย นะครับแต่ในคลิปเนี่ยคือครูให้โจเขาถอดแยกเครื่องออกจากเฟรมมาเพื่อจะได้โล่งๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวบางท่านจะคาใจว่าทำไมจะผ่าเครื่องหรือโอเวอร์ฮอนเครื่องทำไมต้องยกมาอย่างนี้เพราะมีหลายๆคนคือไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ อ่ะครูขอเริ่มเลยนะครับ หลังจากที่เราแยกออกมาได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถอดเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายก็คือให้เราถอดน็อตที่มันยึดฝาครอบห้องสายพานออก เวลาท่านไปทำงานของท่านจริงๆเนี่ยเขาจะมีน็อตกี่ตัวมีน็อตมากี่เผ่าพันธุ์ก็แล้วแต่ อันนั้นคือท่านก็ไปถอดออกนะครับ อ่า ถ้ามือใหม่ส่วนใหญ่ก็คือจะลืมน็อตตัวกลางนะครับอันนี้จะเจอกับนักศึกษาประจำหมดแล้วครับครูแต่ดึงให้ตายก็ดึงไม่ออกเพราะมันติดน็อตตัวกลางอยู่ กับที่ครูเคยทำคลิปไปอ่ะถอดออกหมดทุกตัว แต่มันไม่เคยถอดมานานไอ้ตรงปอกสลักมันจะเป็นสนิม นะเขาไม่ได้ห้ามเคาะเคาะได้แต่เราต้องหาจุดเคาะตรงเนี้ยคือต้องพิจารณานะครับอ่ะถอดออกหมดเสร็จก็เอาฝาครอบออก
สักครู่นะครับ
ลงตอนมาแล้ว หลับยาวมาแล้ว
มาตอนเนี้ยครับ อันนี้เลยครับเอาไม้เอาไม้เคาะไปที่นี่เลยครับไม้ตีเอามือจับนี่แล้วไม้ตีตีก็จะออกแล้วครับ อ่าโอเคนะครับเนื่องจากอันเนี้ยตรงปอกสลักเขาเป็นสนิมนะครับนะฮะ ทีนี้หลังจากที่เรานะครับถอดฝาครอบห้องสายพานออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำการถอดน็อตยึดผู้เล่หน้า น็อตยึดผู้เล่หลัง โดยถ้าของที่มันสมบูรณ์เนี่ยน็อตยึดผู้เล่หน้าเนี่ยมันจะมีแหวนกันคลายอยู่ตัวหนึ่งร้านอะไรเขาจะเรียกแหวนกระทะ แล้วที่ผู้เล่หลังเนี่ยจะมีโอลิงวงเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งแต่คันเนี่ยมันไม่มีมา ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะเดี๋ยวตอนประกอบกลับเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะเอาเงินส่วนตัวครูไปซื้อมาใส่ให้มันครบ เพื่อเอาไว้ให้นักศึกษาเนี่ยเวลาเขาฝึกปฏิบัติเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าไอ้ของที่ครบเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันไม่มีมาคือครูอธิบายไปตามนี้นะครับอ่ะถอดชุดผู้เล่หน้า เนี่ยนะครับปกตินะพอเราถอดน็อตออกมันจะมีแหวนกระทะนะครับคันนี้ไม่มีแหวนกระทะอ่า แล้วตรงเนี้ยนะครับโดยปกตินะครับบางรุ่นตัวเนี้ยมันจะเป็นแหวนดาวใช่ไหมครับแหวนที่เป็นดาวอันนี้ก็ ไม่มีมานะเข้าใจนะคือรถเขาบริจาคมาก็คือรถยึดนั่นแหละรถที่ไฟแนนซ์ไปยึดมาอ่ะ นำตัวผู้เล่หน้าตัวนอกออก นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในรถคันเนี้ยเวลาเราเอาผู้เล่หน้าตัวนอกออกไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะถอดสายพานออกได้เลยเพราะว่าผู้เล่หลังเนี่ยมันไม่ได้โดนแข้งเนี่ยมาหุ้มหรือคุมมาไว้ แต่บางยี่ห้อเนี่ยเรายังไม่สามารถเอาสายพานออกได้นะครับเพราะว่าแข้งเนี่ยมันจะมาคุมอันนั้นก็ไปพิจารณาเป็นเป็นจ็อบเป็นหน้างานไปอ่ะนะครับเอาสายพานออก อ่ะนะครับก็เก็บเลยครับเพราะไม่ได้มานี่นะฮะ จากนั้นนะครับที่ผู้เล่หน้านะครับอันเนี้ยถ้าเดิมๆอย่างโรงงานเนี่ย จะมีแหวนรองหน้าชามอยู่หนึ่งตัวนะครับเวลาครูสอนนักศึกษาคือครูจะบอกว่าคุณควรจะเอาชุดเนี่ยดึงออกไปทั้งชุด นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปตรวจสอบข้างนอกว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดอย่างไรอ่ะ
ไม่มา
นำชุดผู้เล่หน้า
รับยาวเลย
ไม่ไม่ได้บาย
โอเคครับเอาไปเก็บเลยครับถอดชุดผู้เล่หน้า
การสวัสดีครับ
ครับ จากนั้นนะครับให้เราไปถอดชุดผู้เล่หลัง อันนี้คือเราคลายไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเวลาท่านไปทำงานจริงท่านต้องเอาบล็อกลมบล็อกไฟฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวโจใส่คืนอ่ะถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วออกไปเลยครับนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับคันเนี้ย อันนี้จะเป็นเหมือนที่ครูบ่นไปในหลายๆคลิปท่านเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเจอพัสกัดกับผ้าแฮมเมอร์เข้าไปนะครับ ถ้าในกรณีคือเขาทำกันเองนะครับคือเข้าใจนะเขาไม่ได้เปิดร้านเขาอยากจะทำกันเองเนี่ย เขาก็คงไม่ไปซื้อลูกบล็อกเบอร์สามเก้าเบอร์สี่สิบเอ็ด ไปซื้อบล็อกลมบล็อกไฟฟ้ามานั้นในการทำกันเองมันถอดน็อตตัวนี้ไม่ออกก็คือทำไมครับอ่าต่อสกัดอันนี้คือครูเข้าใจฮะ แต่ถ้าเกิดในกรณีท่านบอกว่าท่านเปิดร้านเนี่ยมันไม่ถูกต้องใช่ไหมครับท่านควรจะมีเครื่องมือให้ครบ อ่ะก็นำชุดผู้เล่หลังออก อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะถอดนะครับตัวเฟืองสะพาน อันเนี้ยน็อตที่ยึดสองตัวเนี่ยก็ไม่ใช่น็อตมันนะครับถ้าน็อตของมันจะเป็นน็อตหัวเบอร์แปดนะครับ ครูรู้ได้ยังไงครูจำได้ยังไงคือของพวกนี้ทำบ่อยๆนะครับมันจะเป็นความจำนะครับนะอ่ะก็จะทำการคลาย ฝาปิดเฟืองสะพาน อ่านะครับพอเราตัวไอ้ฝาปิดเฟืองสะพานออกไปนะครับในรถคันนี้เดิมๆที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ นะมันจะต้องมีแหวนรองตรงนี้นะครับข้างนอกหนึ่งตัวข้างในหนึ่งตัว คันเนี้ยก่อนหน้านี้ที่ครูทำคลิปไปเนี่ยไม่มีมานะครับแต่บอกไม่ใช่ปัญหาเพราะเดี๋ยวเรารู้แล้วว่ามันไม่มีแต่ตอนประกอบกลับเนี่ยคือครูก็พยายามจะสอนสิ่งที่มันครบให้กับนักศึกษาครูเนี่ยเดี๋ยวครูก็ให้พี่ปุ้ยไปซื้อไปเบิกมาใส่ตรงนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะครับนำเฟืองสะพานออก อ่าโอเคนะครับนั้นจะมีแหวนข้างนอกข้างในตัวหนึ่ง จากนั้นนะครับให้เรานำชุด one way start อันนี้ one way start นะอันนี้ไม่ใช่ one way clutch นะครับชุด one way start ดึงชุด one way start ออก ในกรณีถ้าเกิดรถของท่านไม่ค่อยได้ถอดตรงนี้มันเป็นสนิม แนะนำว่าควรจะหาแปรงลวดแปรงลวดโลหะ ลักษณะคล้ายๆแปรงสีฟันนะครับมาขูดทำความสะอาด นะครับแล้วถ้าเกิดขูดทำความสะอาดแล้วมันยังมีสนิมเยอะก็แนะนำว่าฉีดสเปรย์อเนกประสงค์นะสเปรย์กัดสนิมท่านจะใช้ยี่ห้ออะไรก็เรื่องของท่าน ทำความสะอาดฉีดสเปรย์แล้วหลังจากนั้นก็จัดการดึงชุด one way start ออกเอาออกเลยครับ อ่า โอเคนะพอเราชุด one way start ออกไปเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะทำการถอดชุดเฟืองตัวนี้ นะครับ ทีนี้เวลาเราจะถอดชุดเฟืองตัวนี้ให้เราสังเกตว่ามันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตัวหนึ่งนะครับมีกิ๊บล็อก ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับมันจะใช้ซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้ายเป็นซีลตัวใหญ่ เพราะนั้นถ้าเกิดเราไม่ดูให้ดีนะครับคือเราจะแงะจะงัดอย่างเดียวมันจะออกมาเฉพาะแค่เฟืองเนี่ยนะฮะมีกิ๊บล็อกก็จัดการถอดกิ๊บล็อกส่วนท่านใดไม่มีครีมถ่างแหวนท่านจะใช้ซี่ลวดมาเจียอะไรนั่นนั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง อ่ะถอดกิ๊บล็อกออก อ่ะ กิ๊บล็อกนะครับ พอเราถอดกิ๊บล็อกออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถอดตัวเฟืองวันเวตัวนี้นะครับ ก็ใน YouTube มีช่างหลายๆท่านมีครูอาจารย์หลายๆท่านก็มีเทคนิคในการเอาอะไรครับตัวเฟืองกับตัวลูกปืนออกมากมายเยอะแยะ ออกง่ายบ้างยากบ้างก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเครื่อง แล้วแต่สภาพการใช้งานนะ บางคันเนี่ยใช้มาจนมันหลวมเอามือจับมันก็ทำไมแล้วครับเมื่อดึงออกมาได้แต่บางคันมันยังไม่เคยถอดแล้วมันสกปรกมันมีสนิมเยอะ บางทีเราไปทำตามที่เขาแนะนำมาบางทีมันก็ไม่ออกหรือมันออกแบบยาก อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาตัวเฟืองวันเวออกครับ
ผมไม่รู้ว่ามัน
อ่ะมารับชมกันต่อนะครับ พอดีแม่ค้าเขามาขอเติมลมนะครับ ก็เลยหยุดไปดูล้อรถเขาหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็นำชุดตัววันเวออกมานะครับ อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้ นะฮะ ส่วนตรงชุดเฟืองท้ายเนี่ยคือครูยังไม่ไม่ขอกล่าวถึงนะครับ คือขอเป็นแค่ถอดเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย นะก็จะหมดอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายนะครับ นั้น อี พี แรกถอดเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย Yamaha Nouvo Mio Fino ตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี จะมีประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยว อี พี สอง นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ฝั่งขวา เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ เพื่อให้โจเนี่ยไปเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ก่อนนะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อี พี หนึ่ง จนจบนะครับ สวัสดีครับ